สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Poona USA Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วง 11 โมงกว่าๆของวันอังคารนะคะ วันนี้ปูนาจะพาทุกคนนะคะ มาทำสวนไม่ใช่ทำสวนค่ะ <laughs> มาเก็บขี้เหล็กค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศที่ฟลอริดาเนี่ย ฝนตกแทบทุกวันตกเช้าตกบ่ายตกเที่ยงตกเย็นทุกคน ตกอยู่อย่างนี้นะคะ วันนี้ก็เห็นไหมท้องฟ้ากำลังเริ่มก่อเมฆมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยต้องรีบมาเก็บผักขี้เหล็กก่อนที่ขี้เหล็กเนี่ยจะเริ่มแก่ เพราะว่ายอดเขางามมากทุกคน ยอดงามจริงๆค่ะ ยอดงามจริงมากทุกคนค่ะ มาช่วยปูนาเก็บขี้เหล็กกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเขาก็จะแก่ไวมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ายอดขี้เหล็กงามขนาดไหน เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูงามจริง ๆนะคะ ขี้เหล็กปลูกในอเมริกาที่รัฐฟลอริดาค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่างามเหมือนคนปลูกไหม ยอดขี้เหล็กนะคะ ยอดใหญ่ยอดอวบ งามมาก งามจริง ๆ ดูสิ โอ้โห 2 อาทิตย์ค่ะ ทุก2 อาทิตย์ เวลาเราเก็บยอดกะทิไอยอดขี้เหล็กเนี่ยเขาจะแตกออกมาภายใน2 อาทิตย์ค่ะทุกคน ทุก2 อาทิตย์ ก็จะได้ขี้เหล็กกินอยู่อย่างนี้ค่ะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนตกบ่อยๆนี่ยิ่งแตกไวและงามค่ะทุกคนงามจริงๆนะคะทุกคนมาเก็บก่อนที่ฝนจะตกนะคะ มันเริ่มครึ้มมาแล้ว เพราะว่าฝนที่นี่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่ฟลอริดาเนี่ยฝนจะตกบ่อยมาก มันเหมือนแบบมหัศจรรย์มากนะทุกคน หน้าร้อนของไอ้ที่ฟลอริดามันจะเริ่มประมาณเดือนมิถุนา พอถึงเดือนมิถุนาวันที่ 1ทุกคนฝนตกทันทีเลยค่ะทุกคนค่ะ ตกเริ่มตกวันแรกเลยนะคะ ทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มาก มหัศจรรย์อเมริกาจริงๆอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยข่อยอ่อนซ้อนข่อยอ่อนซ้อนผักขี้เหล็กข่อยงามคักงามแน่อันจริงๆนะผักขี้เหล็กนี่นะปูนาเนี่ยจะเก็บไปแจกเพื่อน แจกเพื่อนที่วัดมั่งตัวเองก็ต้มไว้มั่งแช่ตู้แข็งไว้แต่ว่าตอนนี้มีพี่คนน้องสาวพี่ต่อย พี่นิ่ม แกแกงขี้เหล็กไปขายทุกคน ขายตามร้านอาหารไทย แล้วทีนี้ปูนาน่ะชอบสั่งซื้อ ชอบขอซื้อไม่ใช่สั่งซื้อชอบขอซื้ออันปลาร้าแก เพราะว่าปลาร้าที่ออร์แลนโดน่ะแกอยู่ที่ออร์แลนโดปลาร้าที่ออร์แลนโดเนี่ยจะถูกปลาร้าพวกอัน ที่มาจากเมืองไทยปลาร้าขวดไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นปลาร้าไทยเนาะ มันจะถูก แต่ถ้าซื้อที่เมืองปูนาอยู่นี่ก็จะตกประมาณ5-6 เหรียญกว่า6เหรียญ99แต่ถ้าซื้อแถวออร์แลนโดนี่มันจะประมาณ4เหรียญกว่า3เหรียญกว่าก็มีมันแล้วแต่ยี่ห้อทุกคน ฉะนั้นเราก็เลย พี่นิ่มแกก็เลยมีข้อ เสนอมาว่าให้ปูนาน่ะต้มขี้เหล็กให้แก ต้มขี้เหล็กที่แกเป็นแลกปลาร้าทุกคน ตอนนี้ก็เลย จะทำการต้มขี้เหล็กแล้วก็เอาไปแลกปลาร้ามากินนะคะ เพราะว่าปูนาไม่ได้ขายอยู่แล้วทุกคน คือพี่แกมีอาชีพ แม่ค้าขายของ พวกนี้นะคะ ปูนาก็เลย โอเคตกลงเก็บขี้เหล็ก ไปต้มขี้เหล็กแลกปลาร้าค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ต่อไปเราไม่ต้องซื้อปลาร้ากินค่ะทุกคน ปลาร้าพวกที่เขาขายกันแบบใส่ส้มตำนะ ทุกคนค่ะ จริงๆปูนาน่ะทำปลาร้ากินเองนะ แต่ว่า เราเอามาใส่ส้มตำมันไม่อร่อย เอาไว้ใส่กงใส่แกงนี่อร่อยอยู่ แต่มาใส่ปลาร้านี่มันไม่อร่อยไอ้ไม่ใช่มาใส่ส้มตำมันไม่อร่อย ไม่เหมือนปลาร้าที่เขาใส่ ที่เขาทำสำเร็จที่เขาปรุงแต่งกันมาทุกคน ก็เลยนี่แหละ มาเก็บขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กแลกน้ำปลาได้พี่น้อง <laughs> เก็บขี้เหล็กแลกน้ำปลาค่ะ เขาทาพอพี่น้อง เพราะว่าอย่างเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันเราก็ปล่อยเขาแก่ทิ้งอยู่ดี เก็บไว้เราก็ไม่ได้แบบ เอามา ค้าขายให้คนอื่นเขาแบบได้กินกัน เนาะ เราก็ทำสิ่งนี้เราก็ได้ ทั้งปลาร้ามากิน แล้วก็ได้ทั้ง ไม่ต้องเอาของทิ้งเนาะ นี่เห็นไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ นั่นเราบางทีเราก็ไม่ได้กินเรากินไม่ทันมันก็แก่ทิ้งอย่างนี้ทุกคน เพราะว่าขี้เหล็กตอนนี้ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดนะเพราะว่า ไม่ว่าต้นอะไรต้นไม้หรือต้นอะไรก็ตามทุกคน ถ้าเราเด็ดบ่อยๆอย่างเงี้ย เขาก็จะแตกยอดออกมา นี่ทุกคน ได้ตะกร้าเบิ่มเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวปูนาจะไปทำการต้ม ไป เขาเรียกอะไรอ่ะไปรูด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 แล้วก็ทำการต้มมาค่ะทุกคนปูนาจะมาทำการรูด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 ขี้เหล็กกันค่ะเอาไปรูดข้างในไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแรงเยอะ เราก็ต้องมารูดข้างนอกนี่แหละเพราะว่ารูดเสร็จเราก็เอากิ่งเอาอะไรพวกโยนใส่สวนนะคะเพราะว่ามันแรงเยอะมาก เดี๋ยวมันจะเข้าบ้าน มาทุกคน เราจะต้มแล้วนะคะ นี่ต้มใส่หม้อนี่เดี๋ยวเขาก็ยุบทุกคนนี่ ใส่หม้อเดียวนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็จะยุบ โอ้โห ทุกคนได้หม้อเบ้อเริ่มเลยค่ะ ดูสิ ได้หม้อเบ้อเริ่มเลย มาห่อกันนะคะ จริงๆ ใส่ถุงแซนด์วิชก็ได้ แต่ว่ามันเปลือง เราห่อใส่นี้ก็ได้ทุกคน นี่เราก็จะมาห่อแบบนี้ค่ะ แบบนี้ไม่ต้องเปลืองนะคะ เราใส่ นี่ค่ะทุกคน ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ถุง ใส่ถุงแพ็ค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  แล้วเราก็เอาจะไปแช่ตู้เย็นค่ะ กินง่ายนะทุกคนนี่หยิบออกมาเนี่ย ถ้าเราจะกินเราก็หยิบมาก้อนสองก้อนอย่างนี้ หยิบง่ายสะดวกสบายนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ